สวัสดีครับ อยู่กับขุนเข่าหมอลำซิ่ง
ครับ
เพชรนิรันดร์ดาบรันสารคาม
ครับ
เห็นบอกว่าเราเนี่ยเป็นนักชกที่ มีพรสวรรค์ด้านการร้องเพลง
ครับก็พอ
โดยเฉพาะเพลงหมอลำไหมหรือว่าได้หมด
หมอลำก็ได้ครับ
หมอลำก็ได้เหรอ เอาสักหน่อยให้สักท่อนให้พี่ฟังหน่อยเร็ว
ครับ เอาลำใช่ไหมครับ
อ่า
โอ้ยน้อ ละบ่ต้องอายดอกเด้อลา สารภาพมาสาสิลดโทษให้เครื่องหนึ่งให้เครื่องหนึ่ง ละบอกสาเด้อว่าคิดถึง ยอมรับสาว่าฮักอาย อย่าเจ็บไว้ แม่นผู้เดียวดอกเดนางโอ้ เด้อนางเด้อเด้อนางน้อง
โอเค
อันนี้
แล้วอย่าง
หมอลำก็ได้
มีช่องเป็นของตัวเองไหมแบบว่าทำ YouTube อะไรอย่างงี้ไหม
ไม่ไม่ครับ
แล้วเราเวลาเขาแฟนมวยอยากดูเราร้องอยากฟังเราร้องอ่ะต้องฟังทางไหนอ่ะ
<laughs> ก็
เพจ Facebook อย่างนี้มีไหม
มีครับ Facebook
เวลามีงานบุญอะไรแถวบ้านเราขึ้นไปร้องไหม
ร้องครับ
ร้องนะก็ทั่วไปเนาะ
ครับ ครับอัน นี้เป็นเพลงหมอลำแต่ถ้าเพลงธรรมดาก็พอได้ครับ
ก็ได้อยู่เล่นกีตาร์เป็นด้วยไหม
ไม่ครับ <laughs> ครับร้องได้ครับ
แต่ว่าร้องได้อย่างเดียว เห็นบอกว่าเราเคยบอกรายการด้วย
ครับ
รายการอะไรนะวันนั้นน่ะ
ไม่ทองคำหมอลำฝั่งเพชร <laughs> นานนานแล้วครับครับ
ที่ช่อง Workpoint ใช่ไหม เป็นไงบ้าง
ก็ได้สามผ่านครับ
เอาเพลงไหนไปร้องวันนั้น
เอาเพลงกุหลาบแดงครับ
กุหลาบแดง
ครับ
อ๋อเอาสักท่อนหนึ่ง
กุหลาบแดง กำลัง อากำลังบานที่อายส่งพอแล้ว
โอเคประมาณนี้
<laughs> ครับ
ก็มีก็เพราะนะแต่ว่าตอนนี้คือ
ผมเป็นคนขี้อายด้วยครับ
เฮ้ยผมไม่น่าขี้อายแล้วแหละร้องขนาดนี้
ครับ
คือก็ซ้อมมวยไปด้วย
ครับแต่ผมเป็นคนชอบร้องเพลงครับ
ก็ต่อย เอาร้องเพลงก็ปกติก็ร้องที่ค่ายอยู่ตลอดปะ
ครับ
เพื่อนร่วมค่ายนี่ให้ร้องให้ฟังไหม
ผมก็ร้องครับร้อง
ร้องอยู่แล้วนะ
ครับ
อ๋อมีรายการแล้ว
ร้องตลอดครับ
วันไหนนะฮะ
ใช่ครับ วันที่4ครับ
4 มีนาที่รังสิตปะ
ครับ ใช่ครับ
เจอใครอะ
เจอกับไก่ป่าครับ
พอวิเศษยิมเขาบูนะเป็นไง
ครับ เราก็บู๊นะ
เจอตรงนี้ ชอบไหมเจอตรงนี้
<laughs> ก็
บูเจอบูนะ
ได้ครับได้ครับ
ทรงเดียวกันเลยเนาะ
ครับ เข่าเจอเข่า
คิดเข่าเจอเข่า
ครับ
เราได้ฉายาขุนเข่าหมอลำซิ่งไปใครตั้งให้หรอ
ครับ
แฟนมวย
พี่กุมารดำครับ
มานำเหรอ
ใช่ครับ <laughs> ใช่ครับ
อ๋อละอ๋อมานำตั้งให้ก็ติดเลยตรงไหนติดเป็น
ใช่ครับ ครับครับก็ชอบชอบครับ
ชอบเนาะ
ครับ
หลังๆเป็นไงฟอร์มการชก
หลังๆชนะก้าวไกลช.ห้าพยัคฆ์ครับแล้วก็ชนะปานเพชรวสังวภัยครับ
สองไฟติดเลยนี่
ครับ
อันนี้สองไฟเนี่ยคือย้ายไปต่อยสายเพชรยินดี
ใช่ครับ
สองไฟชนะรวดเลย ก่อนหน้านั้นน่ะจำได้ไหม
ก่อนหน้านั้น มี ชนะเพชรที่ช่องเจ็ดสีครับ
อ่ะโห3ไฟต์แล้วนี่
ครับ
ประมาณ3ไฟต์ละที่ชนะ
มีแพ้อยู่ครั้งหนึ่งครับ
อ๋อเอาเป็นว่า2ไฟต์หลังเนี่ยไปต่อยสายเพชรยินดีชนะหมดเลย
ครับครับ
น้ำหนักเก่งของเราเท่าไหร่
124ครับ
24ไปปล่อย
123 24 25
กิโล
ได้ ไป62
จริงๆเวทนี้มีคู่ชกเยอะนะ
จะ 63 ครับครับ
มีคู่ชกเยอะก็คงจะได้ต่อยตลอดแหละนะมีเป้าหมายไหมอนาคตอยากจะชิงแชมป์แบบรุ่นไหนอะไรยังไง
ครับ ก็ อยากได้สักเส้นครับ <laughs> เวทีไหนก็ได้ครับ
เวทีไหนดี ได้หมดเนาะรุ่นไหนอะ22ก็ทำไม่ได้ละ26ก็เยอะไป
ครับ
หรือว่าต้องรอให้เต็มเวทเนาะเต็มเวท126
ก็ ครับ ครับ
อายุเท่าไหร่ปีนี้
อายุจะเข้า27แล้วครับ
ก็ถือว่าไม่เยอะมาก
ครับ ก็ร่างกายก็ได้
มีครอบครัวยังเนี่ย
ยังไม่แต่งครับมีแฟนแล้วครับ
มีแฟนแล้ว แต่ยังไม่แต่ง
ครับรอแฟนเรียนจบอยู่ครับ
เราก็แฟนเรียนที่ไหนฮะ
เรียนที่มหาลัยมหาสารคามครับ
ปีไหนแล้ว
ปี3ครับ
ปี3
ครับ
ก็คนบ้านเดียวกัน
ครับ
ก็เราก็ ต่อยมวยเก็บเงินไปด้วยนะ
ใช่ครับ
ฝากแฟนมวยติดตามหน่อยครับขุนเข่าหมอลำซิ่งครับ
ก็ ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ ผมจะทำให้ดีที่สุดครับ
เต็มที่ วันที่4นี้ที่เด็ดนะ
ครับ
โอเคขอบคุณครับครับผม
ทำเป็นยกครับ
ยกแล้วเท่าไหร่
ยกละ15